เบรกไม่อยู่ครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวรถ ผมเพิ่งแต่งไป นี่ครับ โอ้ โอ้ดูดิแล้วครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมซ่อมใหม่ได้ทุกคน เดี๋ยวผมจะเป็นสไปเดอร์แมนให้ดูนะ เอาแป๊บนึงนะทุกคน ผมมา
เอาเจ้าหนูน้อยวันนี้เนี่ยอย่างครับ
ผมกำลังจะทำแต่งรถนะครับ แต่ผมแต่งเสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วครับทุกคน ท่านผู้ชมครับแต่ผมแต่งไปเสร็จครึ่งหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่เสร็จเยอะ และผมก็ใส่ขวดไปตรงนี้ด้วย เพราะว่าข้างหลังมันใส่ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดไอ้ตัวนี้ครับ ใช่แล้ว ผมมีอุปกรณ์สี ทุกคนจะเห็นสีประมาณตรงนี้นะ
ไหนครับอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ ดูแนะนำหน่อย อันนี้คืออย่าง
มี มีกรรไกรครับ สกอตเทป
โชว์โชว์ โชว์ดูโชว์ไกลดูโชว์โชว์ไกล
กรรไกรสกอตเทป แล้วก็สีสิบสองสีครับ แล้วก็ดินสออีกนะครับ แล้วก็มีกระดาษนะครับ
อ่ะเริ่มเลย
เดี๋ยวเราจะมาทดลองขับกันให้ดูนะครับ
เริ่มเลยเริ่มทำเริ่มทำเริ่มทำก่อนเลย อ่า
เราจะมาแบบติดข้างหน้าตรงนี้นะ ตรงนี้
อันนี้เป็นอะไรครับผม
เป็นรถจักรยานแต่งกระดาษนะครับ
ตั้งหน้าตั้งหน้านี่จะเนี่ยอย่างจะใส่อย่างเนี่ย
ผมจะใส่อันนี้เป็นจะเป็นแบบเหมือนไฟตรงนี้แต่ไม่ใช่ไฟครับ ผมจะเอากระดาษมาติดเหมือนไฟตรงนี้ แล้วเราก็ทีหลังเราก็จะใช้สกอตเทปเนี่ยพันติดกันนะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะพันติดได้ไหม ผมลองทำมาครั้งนึงแล้ว แต่มันก็ไม่ติดผมก็เลยเอาออกนะครับทุกคน เดี๋ยวผมก็จะทำประมาณทำติดก่อน ผมจะตัดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ตัดเป็นสี่เหลี่ยม แล้วเราก็จะทำเอาด้านหลังดีกว่านะ ขอตัวทำแป๊บนึง
อันนี้เป็นเอากล่องมารีไซเคิลเนาะ
เอากล่องมารีไซเคิลนะครับอันนี้ ทุกคนอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมสาทำนะเนี่ยทุกคน ทุกคนก็กดติดตามให้ผมนะครับ นี่ครับผมจะมารีวิวนี่ ล้อผมเอาไปดิฟเก่งครับมันเลยไม่มีดอกยาง นี่ใช้กระดาษทำนะครับ นี่นะครับแข็งเป๊กนะ ทุกคนอันนี้จะหลุดแล้วนะเนี่ยประเด็น จริงๆนะ คือ ผมเอาไปลุยที่โคลนมาครั้งนั้นอ่ะ แล้วผมก็เอามาแต่งแนวชงเชงนะครับ
คือจะได้ครับแนวชงเชงครับ
อืมแบบ คือแบบ ล้อเนี่ย จะไม่ จะไม่เป็นล้อวิบากนะ แต่ผมลืมสั่งล้อมานะครับเมื่อวานนี้ผมเล่นกับเพื่อนผมก็เลยสั่งลืมสั่งล้อมานะครับ เดี๋ยวผมจะแต่งเป็นแม็กแดงด้วยนะครับถ้าคลิปหน้านะ ถ้าทันนะทุกคน แล้ว เบรกเนี่ยทุกคนดูนะ เบรกหลังนะทุกคน นี่นี่อย่าชนแล้วอย่าชนแล้ว
อืม
ทุกคนครับแต่เบรกหน้าก็ดีเลย
อืม
ทุกคนครับรถผมเนี่ย ถอดถูกออกตะกร้าออกนะครับเพราะว่า ผม เคยปั่นเข้าปาโคด้วยนะครับ
ปลาโคคืออย่าง ปลาโคคืออย่าง ปลาโคแปลว่าอย่างน้อง
เอาไหมเอาไหม
ปลาโคแปลว่าอย่าง ไอ้บ้านะคำว่าปลาโคแปลว่าอย่าง
เรียกง่ายๆว่าป่านะครับ
ปลาโคพงหญ้าอย่างน้อง
ทุกคนครับแต่รถผมเนี่ย
เอาเอาใส่ใส่ใส่หมวกใส่หมวกใส่หมวกลองลองลองกำเนาะ
แหมกำหนึ่ง
อ่า
ต้องอาร์ตให้ดีๆนะ
เอา เอาลองเขาขี่ไปข้างนอก
แหมกำหนึ่ง
ใส่เลยใส่เลย
ขอแบบบอไซได้ก่อนเนี่ย
ใส่ใส่ใส่ ใส่ลองเทสรถดู ไปพุ่นไปพุ่น อ่ากลับมา โอเคเดี๋ยวขึ้นมาเลย
ขับรถมา ดีนะที่ผมไม่พูดนะเพราะว่าฝนตกบ้านใครฝนตกเหมือนผมบ้าง
รถไม่แรงรถมันไม่แรงเนาะเลยมาแต่งเพิ่ม
รถมันไม่แรงนะครับทุกคน
เลยมาแต่งเพิ่มเนาะ
ผมจะมาแต่งเพิ่มให้มันแรงกว่านี้ มันก็น่าจะมันก็ไม่น่าจะเกี่ยวกันครับทุกคน แต่งเป็นสีดำนะครับ นี่นะครับนี่เดี๋ยวผม
นี่คือเพิ่มมาอย่างครับ เพิ่มอะไรครับ
เพิ่มสไตล์รถให้มันแบบ ดีดีกว่าแบบเท่ที่สุด ผมเคยแต่งไปครั้งหนึ่งแล้วผมก็แกะออกนะทุกคนเพราะว่า ผมจะเอาไปลุยน้ำมานะ เดี๋ยว เดี๋ยวรถผมมันจะเปื้อนผมเป็นขี้โคลนได้ไง ผมไม่อยากล้างถ้าน้ำกระดาษมันก็จะเปียกแล้วมันก็จะแห้งใช่ไหมคนแล้วมันก็ขาด เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะมา ทุกคนให้ทายว่ามันสีอะไรคุณต้องดูออกนะครับสีดำนะครับ ผมเป็นเด็กนะครับผมแต่งไม่ค่อยเป็นนะ อย่าลืมอย่าลืมครับว่าผมเป็นเด็กนะครับ กรรไกรสีส้มนะครับ
<laughs> ที่บอกเปิดได้อย่าง
อย่าลืมกดติดตามให้ผมนะครับ ผมกำลังทำช่องเองนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แต่งตรงนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาซ่อมตรงนี้เพราะว่าดูสิครับ
อืม
นี่นะครับ เดี๋ยวผมขอถอดรองเท้าก่อนแล้วกัน ผมจะซ่อมแนวนี้ดีกว่านะ มันจะได้เป็นอย่างนี้โอเค โอ้มันเด้งออกมานะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ ทีนี้ว่าผมเนี่ยอยากให้ทุกคนดูคลิปผมบ่อยๆนะทุกคน ทุกคนครับ รู้จักเพื่อนผมไหมครับเพื่อนผมชื่อว่าคูณนะครับ เพื่อนรักผมเองนะครับ
ใครจะไปรู้จัก
ตอนนี้ก็น่าจะ
โอ้อันนี้รถรถเนี่ยครับรถดีทีหรือว่ารถอะไรอย่างนี้
ซ่อมเสร็จแล้ว อันนี้
เกิดกันดี
ขึ้นชื่อว่ารถชงเฉงนะครับ ชงเฉงนะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมก็จะมาถ่ายอีกแต่ว่า ผมขอดูนะว่าตรงไหนมันไม่ดีบ้างนะครับ ผมว่าตรงนี้
อ่าโอเคพร้อมหรือยังพร้อมที่จะเทศหรือยัง
ผมพร้อมที่จะเทสแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะครับ
โอเค
จะไปแล้วนะ สามสองหนึ่ง
โอเค เป็นได้บ้างครับ
โอเคครับ เสร็จแล้วครับ
ก็ขอบคุณก่อน
ก็ขอบคุณครับ
สำหรับคลิปนี้เนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็
มีประมาณเท่านี้
ก็มีประมาณนี้นะครับ
เจอกันที่ใหม่เนาะคลิปหน้าเนาะ
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ